มาเชือดคุณเลยเขาจ้องจะเล่นคุณนะเออประมาณนั้นน่ะเออคุณเข้ามาแม่งโคตรเร้าใจเลยอ่ะพอเห็นคุณเห็นปุ๊บโอ้โหถูกใจใช่เลยอย่างเงี้ยแล้วก็โดนเลย สวัสดีครับ Nano oK นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้นะครับ คลิปนี้จะมาคุยกันเรื่องนี้หน่อยนะครับมีหลายคนถามเข้ามาเยอะนะครับเรื่องรถย้อมแมวเนาะ ถามว่าไอ้รถย้อมแมวเนี่ยไม่มีเงาเนี่ยมันมีจริงไหมนะครับมันเป็นยังไงนะครับจริงๆผมว่าทุกคนรู้หมดแล้วนะครับทุกคนรู้แล้วนะครับว่า ไอ้รถย้อมแมวเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเพียงแต่ว่า ก็ยังโดนกันอยู่นะครับต้องคุยกันอย่างนี้ว่ามันก็ยังโดนกันอยู่นะครับหนีไม่ออกนะครับเพราะว่าวงการนี้มันยังมีอยู่นะครับแต่ว่ารูปแบบก็เปลี่ยนไปนะครับผมจะพูดให้กระชับนะเพราะว่าเดี๋ยวมัน มันจะกินเวลาเยอะก็สามสี่สิบปีแล้วเนี่ยมันจะเป็นรุ่นแบบรุ่นเหี้ยสุด คุยกันอย่างนี้เลยเป็นรุ่นเหี้ยๆเลยเพราะว่าทำกันแบบว่า คืออุปกรณ์ที่ทำอ่ะมันเป็นแบบ อย่างมันส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องสีสมัยก่อนเนาะถ้าย้อมแมวก็จะเป็นเรื่องสีนะครับแต่มันก็คำว่าย้อมแมวมันก็รวมทั้งหมดแหละนะครับแต่ว่า หลักๆเลยสมัยก่อนจะเป็นเรื่องสีนะครับสีนี่ก็ทำกันแบบเหี้ยๆเลยนะครับก็คือ อย่างสีเนี่ย ถ้าผุรถผุจะทำสีมันต้องเอาเหล็กมาตัดเป็นแผ่นถูกไหมแล้วตีไปตามตามรอยตามร่องที่มันผุมันมัน มันมันมีปัญหาแต่ว่าถ้ารถย้อมแมวเนี่ย รถย้อมแมว เขาเขาไม่ทำแบบนั้นเขาเขาใช้เป็นสติกเกอร์เลยบางทีใช้เป็นแบบสติกเกอร์ เป็นแผ่นเขาเรียกอะไร กระดาษกาวกระดาษอะไรพวกนี้แปะเป็นแผ่น พอให้อยู่ เสร็จแล้วสีโป๊ะโป๊ะนะครับขึ้นรูป ถ้าเป็นตรงซุ้มล้อส่วนใหญ่จะเห็นตรงซุ้มล้อเยอะซุ้มล้อตรงที่มันโดนน้ำอะไรพวกนี้พวกนี้ก็จะขึ้นรูปเหมือนเลยพอทำออกมาปุ๊บแล้วเหมือนมองไม่ออกเลยนะครับ รถพวกนี้ มัน มันมันทำกันเนี่ยผมจะบอกว่า ทำกันด้วยฝีมือช่างสมัยก่อนนะครับรถย้อมแมวเนี่ยจะมีช่างเฉพาะที่รับทำนะครับให้เต็นท์หรือให้พ่อค้าคนนั้น นะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นฝีมือเฉพาะตัวนะครับไอ้คนที่ช่างดีๆเขาก็มีเยอะนะครับแต่ไอ้พวกนี้เขารับทำพวกนี้โดยตรงนะครับก็ส่วนใหญ่จะมองกันไม่ออกนะครับแล้วรถรุ่นก่อนเนี้ยนะครับค่อนข้างจะเปลี่ยนรุ่นยากเนาะมันเปลี่ยนรุ่นยากเพราะฉะนั้น รถที่ใช้งานก็จะโอ้โหแม่ง ทำสีแล้วทำสีอีกทำนู่นทำทำจนแบบว่ามันหนาเป็นนิ้วอะสีหนาเป็นนิ้วอะเออมันก็เลยดูกันลำบากพานดูกันลำบากใหญ่นะครับก็เลยเป็นที่มาของคำว่ารถย้อมแมวนะแต่จริงๆรถย้อมแมวมันจะครอบคลุมหมดนะครับทั้งเครื่อง ทั้งสีแต่หลักๆจะเป็นสีเครื่องพวกนี้เอามาย้อมบางทีมันดังนู่นดังนี่ก็ ช่างสมัยก่อนมันก็เก่งนะ แม่งก็ทำทำให้เงียบก่อนได้แล้วจะขายออกไปก่อนได้มึงจะไปมีปัญหาอะไรเรื่องของมึงนะปึ๊บ ผมก็เลยบอกว่าถามว่าทำไม เดี๋ยวนี้ใช้คำว่าย้อมแมวได้ไหมก็ยังใช้ได้แต่ว่ามันก็ไม่เข้ากับยุคเข้ากับสมัยเพราะว่า สังเกตให้ดีเพื่อนๆสังเกตให้ดีว่าเดี๋ยวนี้คำว่ารถย้อมแมวคนมันไม่ค่อยพูดถึงกันแล้ว นะเพราะพ่อค้าเนี่ยมันก็จะหนี พอบอกเฮ้ยคนนี้มันย้อมแมวเนี่ยเต็นท์นี้ย้อมแมวไอ้ไอ้คนนี้ขายรถย้อมแมวมันก็คนก็กลัวนะเพราะฉะนั้น มันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาเนาะของบางอย่างเปลี่ยนไปตามกาลเวลาทุกวันนี้กลายเป็นรถเก็บงาน นะผมจะพูดแบบรวบลัดให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับรถย้อมแมวเนี่ยมันหมดยุคจริงๆเพราะรถเนี่ยชั่วโมงนี้ให้หนาเตอะทะแบบสมัยก่อนมันจะยากแล้วเพราะรถมันออกมาใหม่เร็ว นะครับรถรุ่นใหม่ออกมากันเร็วแล้วก็คนใช้รถมากกว่าแต่ก่อนรถใหม่ออกมามากกว่าแต่ก่อนไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนรถอยู่ในวงจำกัด และอีกอย่างรถสมัยก่อน สองพัน ซีซี เขายังไม่ไม่ปล่อยนะครับคือยังเสียภาษีแพงถ้าคุณใช้รถ สองพัน กว่าซีซีเนี่ย คุณจะต้องเสียภาษีเพิ่มเพราะฉะนั้นไอ้รถปิกอัพเครื่อง สองพัน อะไรพวกนี้มันแพง คนก็เลยออกรถยากสมัยก่อนอ่าคุยกันตรงนี้เดี๋ยวแม่งข้ามไปข้ามไปไกลนะครับก็คือพอภาษีมันแพงรถมันก็ออกยากก็จะออกกับพวกพันหก พันห้า สมัยก่อนคุณเรียกช้างเหยียบ เอส ดี สองสอง เอส ดี สองสาม ไม่ไม่ไป สองพันห้าร้อย ที แล้วอยู่ดีวันดีคืนดีเขาก็เปลี่ยนตลาด สองพันห้าร้อย ข้าม สองพัน ก็คือภาษีก็ลดลงมาก็คนรับได้ นะครับรถก็เลยแพร่หลายคนใช้เครื่องดีเซล สองพันห้าร้อย ก็มีบังเกิดเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ขึ้นมาคราวนี้รถมันก็ไวคนมีตังก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับปุ๊บถามว่ามันเป็นข้อดียังไงแล้วมันเป็นจุดเปลี่ยนยังไงนะครับจุดเปลี่ยนก็คือรถเยอะทำให้รถมีตัวเลือกมากนะครับแล้วคนสามารถออกรถมาได้มาก ทดแทนรถที่มันมีอยู่จำนวนจำกัดนะครับก็ไม่ต้องมานั่งย้อมแมวอะไรอย่างนี้ก็เล่นรถตามสภาพ นะครับมาในยุครถตามสภาพนะครับก็กลายเป็นว่า พอมายุคพอรุ่นพ่อผมเนี่ย ยุคนั้นเป็นยุคย้อมแมวอยู่พอมารุ่นผมเนี่ย ก็เลยกลายเป็นยุคพูดง่ายๆว่าเรียกให้ดูดีเป็นยุคยุค ตามสภาพยุคเก็บงานอืม ไม่เรียกย้อมแมวแล้วฟังดูดีขึ้นก็คือยุคเก็บงาน เออเป็นแบบว่า เก็บงานนะเอารถมาเก็บงานนู่นนี่นั่นผมก็ยังใช้คำนี้อยู่บางทีคนถามผมก็บอกว่ารอเก็บงานก่อนเพราะบางอย่างเราได้รถมาเนี่ยแต่มันก็จะมีแบบเล็กๆน้อยๆที่เราต้องมาเก็บงานก่อนก่อนจะจะมาขายเนี่ยนะเพื่อความพร้อมนะครับแล้วก็บางทีลูกค้ามาดูบางทีไอ้เกียร์ความร้อนไม่ขึ้นมั่งไฟนู่นไม่ติดมั่งไฟนี่ไม่ติดมั่งเราก็มาเช็คนะครับมาทำความสะอาดมาอะไรพวกนี้ผมเรียกว่าเก็บงาน นะครับแต่ถ้าจะเป็นงานใหญ่ๆงานสีงานอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติถ้าเป็นสมัยก่อนถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเรื่องสีจะทำสีเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติก็เลยคนไม่ค่อยถือกันเพราะบางคนเดี๋ยวนี้ออกรถมาเนี่ย บางทีมากลับสีกันเฉยเลยวัยรุ่นเนี่ยมากลับสีกันเฉยแล้วแต่รุ่นผมนี่ยังถือนะผมก็ยังถือทุกวันนี้มันถือว่าเสียรถนะแต่เด็กเดี๋ยวนี้มันไม่ถือกันแล้วแต่ถ้าเป็นแบบผู้ใหญ่บางคนเลยผมไม่ได้ผมไม่ได้ก้าวล่วงนะ คืออยากทำก็ทำไปแต่ผมถือว่ามันเสียรถเสียผิวของมันนะครับก็ มันก็เลยกำลังจะกลายเป็นหมดยุคย้อมแมวแล้วนะครับจะใช้คำว่าย้อมแมวก็น้อยมากแล้ว นะครับแต่ถามว่ามันยังมีอยู่ไหม ก็มีอยู่นะเป็นบางคันถ้ามันเน่าจริงแม่งก็แล้วจะดันออกเนี่ยมันก็ทำแต่เดี๋ยวนี้เท่าที่ผมเห็นเท่าที่ผมเดินเจอเดินสัมผัสจริงๆเดินซื้อกันจริงๆเนี่ย คือขายกันตามเน่าก็ตามเน่าแหละคือตามนั้นก็ไม่มีใครมานั่งบิ้วแล้วเพราะรถส่วนใหญ่ที่ผมซื้อ ถ้าอายุมันเยอะมันก็เขาก็ไม่บิ้วแล้วมันไม่มีราคานะครับมันไม่มีราคา ทำขึ้นมาก็เท่านั้นนะครับไปไปแบบทำโป๊ทำอะไรให้มันดูดีขึ้นมานิดหน่อยๆมันก็เป็นไปได้แต่ว่า ก็ไม่เรียกว่าย้อมแมวแล้วมันมันไม่ทำเหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนนี่เฮี้ยกันเฮี้ยกันสุดๆอ่ะผมบอกให้เลยอ่ะมันย้อมมันแบบพูดง่ายๆว่าย้อมมันแบบ เอาจนเอาจนคุณซื้ออ่ะจากเน่ามาจนคุณซื้ออ่ะแต่ตอนนี้ไม่ใช่ ตลาดเปลี่ยน พ่อค้าก็เปลี่ยนตามตลาดนะครับเนื่องด้วย เนื่องด้วย ลูกค้ามีความรู้มากขึ้นอ่านี่สำคัญเลยจุดเปลี่ยนของมันเลย ลูกค้าที่จะเข้ามาซื้อรถเขามีความรู้เรื่องรถมากขึ้นนะครับเขาฉลาดขึ้น เพราะฉะนั้นคุณจะไปย้อมแมวหนาๆมาแล้วมาบอกเขารถสีสวยเนี่ยเขาไม่ฟังเขาเดินเคาะมากกว่าผมที่เคาะรถอีก นะครับบางคนมาดูรถผมเนี่ยเคาะมากกว่าที่ผมเคาะตอนไปซื้ออีกเพราะด้วยความว่าผมแบบซื้อบ่อยไงผมก็แบบเคาะเท่าที่ผมเออโอเคจุดบางจุดที่ผม สงสัยถ้าผมไม่ได้สงสัยผมก็ปล่อยผ่านได้ผมก็ปล่อยผ่าน แต่คนซื้อเดี๋ยวนี้มาบางคนเนี่ยแปดนะแปดคนในสิบคนเนี่ยนะเดินเคาะแม่งเงินแบบโอ้โห บางครั้งต้องยอมใจเขาอะอืมแต่ก็ก็เป็นข้อดี เป็นประโยชน์สำหรับคนซื้อที่เขาเก่งเขาเริ่มดูเป็นแล้วพ่อค้าไปหลอกเขาไม่ได้ นะครับไม่ใช่ว่ามาดูทุกคนจบทุกคนไม่ใช่แต่รถผมก็ จบไม่ยากนะ ส่วนใหญ่ก็ ประมาณ คนสองคนน่ะเออบางคนมันชอบไม่เหมือนกัน พี่นึกภาพไหมทุกคนนึกภาพไหมมันมันไม่เหมือนกันบางคนเราว่าสวยแต่ไม่สวยของเขาอ่างั้นเราต้องยอมไปนะครับแต่รถที่เรา ทำเราก็จะทำแค่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นคำถามว่ารถย้อมแมว เป็นยังไงมีไหมมีมีจริงนะครับแล้วก็แต่ผมมั่นใจว่าทุกคนทุกวันนี้ ด้วยความรู้ของทุกท่านที่มีอยู่นะครับผมว่าพอจะมองออกว่าคันไหนมันย้อมมาคันไหนไม่ย้อมเพราะฉะนั้นไอ้รถพวกนี้เริ่มจะหมดไปแล้วแล้วมันรถพวกนี้มันจะมาจากพ่อค้าไง พ่อค้าจะเป็นคนทำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหลอกคนไม่ได้แล้วทำไปก็เท่านั้นถูกไหมแล้วมันก็เลยน้อยลงไปทุกวันนะครับก็ทุกวันนี้ต้องบัญญัติศัพท์ใหม่กลายเป็นว่า เป็นรถเก็บงานนะครับเป็นรถเก็บงานนะครับก็ พ่อค้าก็ต้องบิดตามนะครับบิดตามลูกค้าต้องหารถหาวัตถุดิบนะครับให้มันดีขึ้น ให้มันดีขึ้นแล้วก็ ไม่ต้องมามานั่งเขาเรียกว่าย้อมแมวนะครับนะครับ ไม่ต้องมานั่งใช้คำว่าย้อมแมวก็เรียกว่าเก็บงานนู่นนิดนี่หน่อยนะครับ ถ้าถามผมส่วนตัวอย่างผมขายตามสภาพ ผมเป็นพ่อค้าขายตามสภาพ เพราะฉะนั้นรถผมเนี่ย ถ้าสวยก็สวยมาเลย ถ้ามีตำหนิก็มีตำหนิตามนั้น ผมจะไม่ถึงขนาดมานั่งบิ้วเก็บอะไรหมด อะไรขนาดนั้นผมไม่ถนัดอย่างนั้น ผมขายตามสภาพนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่านะครับ คำถาม สำหรับคำว่าย้อมแมวเนี่ยผมเน้นมาสามทีนะยังมีอยู่แต่น้อยมากแล้วน้อยมากครับ นอกจากรถคันที่มันแบบต้องการจะดันจริงๆนะครับรถคันที่มัน มันต้องการเอาออกจริงนะครับ แล้วต้องเป็นรถที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับถึงจะทำกันมันถึงจะคุ้มนะครับ และอีกผมจะมาบอกอีกทีแล้วกันว่า รถแบบไหนที่เขาเอามาย้อมกันรถแบบไหนที่ว่าแต่เขาไม่เรียกรถย้อมแมวนะเป็นรถสวมไปแทนนะครับเป็นรถตัดต่อไปแทน นะครับเพราะว่ามันหมดยุคย้อมแมวแล้วอันนั้นคือหลอกคือพูดง่ายๆว่าที่ผมกำลังจะพูดถึงรถสวมรถตัดต่อเนี่ยคือตั้งใจหลอกเลย นะครับ นะครับตั้งใจหลอกเลยตั้งใจมาเชือดคุณเลยเขาจ้องจะเล่นคุณนะเออประมาณนั้นน่ะเออคุณเข้ามา แม่งโคตรเร้าใจเลยอ่ะพอเห็นคุณเห็นปุ๊บโอ้โหถูกใจใช่เลยอย่างเงี้ยแล้วก็โดนเลยเนี่ยคืออันนี้ที่ผมจะบอกคุณนะครับแต่ รถย้อมแมวมองข้ามไปเลยถ้าคุณศึกษามาดีพอผมมั่นใจว่าถ้าคุณเป็น คนที่หนึ่งในที่ที่ติดตามผมอยู่คุณจะไม่โดนหลอกนะครับเพราะผม จะพูดไว้ตลอดในตอนที่ผมพาไปดูรถหรือผมชงรถว่าตรงไหนที่มันนั่นน่ะจะบอกทริคบอกอะไรไปด้วยในตัวนะครับผมเข้าผมก็รัก พูดง่ายๆผมก็รักคนของผม นะครับบางคนก็เป็นรุ่นพี่บางคนก็เป็นรุ่นน้องก็ อยากให้มีภูมิตรงนี้ไว้นะครับผมมีประสบการณ์มาก็มาเล่าต่อกันฟังนะครับแล้วถ้าทุกคนมีภูมิผมมั่นใจว่าก็จะไม่โดนเขาหลอกมันก็ยากแล้วนะครับถึง จะมาซื้อผมเองจะโดนผมหลอกมันก็ยากแล้วเพราะผมบอกหมดแล้วนะครับว่าเออจุดเป็นจุดตายของรถเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของแต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกันแต่จะให้ผมมานั่งบอกตรงนี้แม่งไม่ได้หรอกนะมันไม่ได้มันไม่จบแต่ละรุ่นแม่งไม่เหมือนกันนะครับแล้วลักษณะการดูของพ่อค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันมาตรฐานไม่เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น ก็อย่างที่ผมบอกในคลิปแรกๆที่ผมเปิดตัวเลยหรือจะทำความรู้จักทุกคนเลยว่าซื้อรถมือสองคุณต้องทำความรู้จักกับรถมือสองก่อน นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ย้อนไปดูคลิปแรกเลยนะครับกับคลิปที่สองว่า ทำไมคุณถึงต้องถึงต้องทำความรู้จักนะครับก่อนที่จะซื้อรถมือสองนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมเอาไว้เท่านี้ดีกว่านะครับเพราะว่า มันไม่ใช่เรื่องเครียดอะไรรถมือสองเนี่ยกลายเป็นเรื่องเรื่องตลกไปแล้วมันเป็นเรื่องตำนานไปแล้วนะครับมันเป็นเรื่องในตำนานไปแล้วนะครับผมก็เลยบอกว่าแต่ตำนานเนี่ยมันยังหลอกคนได้อยู่นะเพราะมันมีอยู่จริงผมบอกว่าตำนานอ่ะมันมีอยู่จริงนะครับแล้วมันหลอกคนได้ในเมื่อสมัยก่อนมันหลอกคนได้ปัจจุบันมันก็ยังหลอกคนได้อยู่นะครับแต่อย่าให้มันหลอนคุณนะครับอย่าไปกลัวจนแบบถึงขนาดแบบว่าไม่กล้าซื้อรถเลยนะครับผมไม่ใช่คนดีอะไรนะครับผมก็ก็ทำในสิ่งที่มันมันมันบางครั้งผมก็มองว่าเฮ้ยดีเปล่าวะดีดีไปไหมหรือว่าเลวไปไหมหรือว่ามันเกินไหมวะอะไรเงี้ยแต่ผมจะเป็นคนประเภทแบบว่าบอกกันมากกว่าอ่ะพี่ผมทำเท่านี้นะไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีตรงนี้อีกเท่าที่ผมเห็นเท่าที่ผมรู้พี่ไปทำต่อนะอะไรอย่างเงี้ยเออก็บอกกันของผมจะเป็นแนวนี้แต่คนอื่นแนวไหนผมไม่รู้นะครับก็คลิปนี้ผมเอาไว้เท่านี้ดีกว่าสำหรับรถย้อมแมวนะคุยกันขำๆคุยกันนะฮะไม่ต้องไปเครียดนะครับให้เข้าใจง่ายๆว่ามีอยู่แล้วทำกันจริงนะครับก็มันก็ประมาณนี้แหละมันหนีกันไม่ออกหรอกสีเครื่องตัวถังมันหนีกันไม่ออกมันทำอยู่เท่านี้แหละถ้าเราดูเป็นแล้วก็จบมันก็หลอกเราไม่ได้นะครับโอเคนะสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันเอาไว้นะครับมีอะไรดีๆหรือว่าอยากรู้อะไรนะครับคอมเมนต์ไว้นะครับใต้คลิปผมนะครับถ้าผมรู้ผมมีประสบการณ์ก็จะมาเล่าต่อฟังมาแชร์นะครับให้พี่ๆน้องๆนะครับที่ติดตามผมอยู่มาดูกันนะครับหรือว่ามาถ่ายทอดกันมาแบ่งปันกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับแล้วก็ขอบคุณด้วยนะสำหรับคนที่ผ่านมาดูผมแบบตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ตามครับ Nano oK ครับสวัสดีครับ